ครับมาดู Redmi Note เก้า ครับ อาการเสียบชาร์จขึ้นโลโก้ระดับ วนโลโก้ เป็นอาการประจำครับของรุ่นนี้ครับ
ไม่ค่ะ เขินอะไร เขาแค่ถามไปตามมารยาทเท่านั้นแหละ
ครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับว่าอะไรเสีย
น้องว่าจะชวนพี่โฟมินชิมอาหาร
เบื้องต้น <coughs> ที่เช็คเป็นบอร์ดวงจรนะครับ ไม่ใช่แพรสวิตช์ ไม่ใช่ตูดชาร์จ อาการนี้เป็นที่บอร์ดนะครับ ส่งซ่อมได้ครับไม่เกิน สามสิบ นาที ครับหลังจากซ่อมเสร็จนะครับ มาดูกันครับ ครับผมได้แล้วครับ สนใจส่งซ่อมได้ใต้คลิปเลยครับ
ต้อนรับเรานะ